เสียงเล่าลือว่ามีนางผีปอบออกมาหากินอยู่ในปา่าซึ่งเป็นโปรงที่พรานชอบเข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์อยู่ที่นั่นจนภายหลังไม่มีพรานกล้าเข้าไปนั่งห้างที่โปรงนั่นอีกเลยเพราะนอกจากมันจะแอบเข้ามากินสัตว์ป่าที่พรานล่ามาได้มันก็ยังฆ่าพรานจนตายแล้วก็ล้วงเอาใส่ไปกินยังไม่เคยมีใครที่จะสามารถฆ่ามันได้เพราะกระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เลยยิงเข้าไปเท่าไหร่ พริบตาเดียวรอยกระสุนนั่นมันก็หายสนิทพลานที่อยู่ในโมู่บ้านก็ไม่มีใครที่มีวิชาอาคมเลยแม้แต่คนเดียวคงต้องรอให้ผู้มีอาคมเข้มขขังเข้ามาช่วยแต่ก็คงจะยากแม้แต่พระธุดงก็ไม่เคยผ่านเข้าไปปรากฏอยู่ในป่าแถบนั้นโดยความที่เป็นพื้นที่ป่าที่มีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมไม่ใช่ป่าที่มีความสงบวิเวกเหมือนกับพืนป่าอื่นๆ ไม่เหมาะกับการที่จะเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่เมื่อไม่มีพรานเข้าไปล่าสัตว์ป่ามานานนางผีปอบก็คงจะหากินอยู่อย่างยากลำบากเพราะมันคงจะไม่สามารถที่จะไล่ล่าจับเอาสัตว์ป่าพวกนั้นมากินได้ไง่ายๆด้วยความปราดเปรียวว่องไว้ของสัตว์ป่ามันก็เลยเข้ามาหากินไก่กับหมู่บ้านในเขตที่ชาวบ้านยังเข้าไปหาของป่าได้จนมีชาวบ้านถูกนางปอบฆ่าตายและลากใส่ไปกินจนหมด สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากลูกเด็กเล็กแดงเมื่อได้ยินคําว่าปอบเป็นต้องร้องกระจองงอแง,ง,ง่ด้วยความหวาดกลัวชาวบ้านก็เลยทำได้แค่เพียงไล่ให้มันหนีให้พ้นไปจากหมู่บ้านตามความเชื่อด้วยการนำเอาพริกมาเผาตามชายป่าให้มันรู้สึกแสบร้อนจมกูกและหาจับเอาคางคกและตุ๊กแกมาปล่อยไว้ให้มันกลัวซึ่งก็ได้ผลดีเพราะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น แม้ว่านางผีปอบนั่นจะไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ก็ทำให้ชาวบ้านต้องหากินกันอย่างยากลำบากมากขึ้นจนต่อมาได้มีสองผัวเมียหนุ่มสาวผู้ที่เป็นเมียนั้นเป็นลูกหลานของชาวบ้านได้พากันย้ายกลับมาหากินอยู่ที่หมู่บ้านของฝ่ายพ่อตาและแม่ยายแถมชายหนุ่มผู้เป็นผัวยังมีอาชีพเป็นพลานอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองอีกด้วยจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะมาหากินอยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า มีชาวบ้านบอกเตือนกับชายนมว่าช่วงนี้มันมีนางผีปอบออกมาฆ่าชาวบ้านตายแต่พรานหนุ่มอย่างทิดพองไม่เคยกลัวอะไรไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้หรือว่าสัตว์ร้ายในป่าช่วงที่อยู่บ้านเกิดของตนเองทิดพองก็เคยเข้าไปล่าเสือกับพ่อมาหลายหนเพราะว่าช่วงนั้นชิ้นส่วนและหนังของเสือมีผู้ที่ต้องการมากจึงขายได้ราคาดีพรานที่นั่นจึงพากันออกตามล่าเสือกันจนหมดป่า บางส่วนก็หน,นีตายจากคมกระสุนปืนหนีเข้าป่าลึกไปเมื่อทิศพ่องแบกปืนเข้าป่าไปในขณะที่ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกไปพ้นเขตของหมู่บ้านไม่เว้นแม้แต่พลานระหว่างทางนั้นทิศพ่องก็เจอเข้ากับนางผีปอบที่พุ่งออกมาดักอยู่กลางทางมันก็นเลยถูกกระสุนปืนของทิศพ่องยิงเข้าไปนัดหนึ่งเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนางผีปอบก็ถึงกับต้องแหกปากร้องรั่นด้วยความเจ็บปวด เพราะนั่นมันเป็นกระสุนอาคมที่ทิดพองได้เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วหลังจากคําเตือนของชาวบ้านนางผีปอบดินพลานอยู่ที่พื้นครู่หนึ่งมันก็รีบลุกปวดวิ่งกระโจนหนีไปทันทีแต่ทิดพองก็มาได้ยิงซ้าเพราะคิดว่ามันคงจะเข็ดหลับไม่กล้ากลับเข้ามากวนชาวบ้านอีกทิดพองนี่แม้จะเป็นพลานนมแต่ก็มีวิชาอาคมติดตัวมาอยู่มากโขซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของพลานที่อยู่ในบ้านเกิดของตนเอง ซึ่งพลานที่หมู่บ้านของพ่อตาแม่ยายนี่กับไม่มีอาคมติดตัวเลยแม้แต่คนเดียวและภายหลังทิดผ่องก็ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับพลันในหมู่บ้านไปพอสมควรเพื่อจะได้เอาไว้ป้องกันตัวให้พ้นหลอดปลอดภัยกันได้บ้างหลายวันผ่านไปก็ไม่มีใครพบเห็นนางผีปอบนั่นออกมาปรากฏตัวอีกเลยผ่านไปสองเดือนก็เริ่มมีพานเข้าไปหาของป่าและถูกข่าตายลากใส่ไปกินอีก แต่คราวนี้มันมีเนื้อหนังบางส่วนถูกกัดฉีกหายไปด้วยแต่มันหายไปมากกว่าที่จะถูกนางผีปอบนั่นกินเพียงตัวเดียวเพราะว่ามันมีรอยคมเขี้ยวที่ลำคอของพลานที่เป็นเหยื่ออยู่ด้วยน่าจะเป็นรอยคมเขี้ยวของเสือนั่นก็หมายความว่าถูกเสือฆ่าตายและนางผีปอบนั่นก็มากินซ้ำเข้าอีกนางผีปอบนั่นกลับมาเพราะมีผู้ที่ล่าเหยื่อให้กับมันแถมเสือยังมาเพิ่มความน่ากลัวให้กับผืนป่าเข้าไปอีก พลานที่แม้จะได้วิชาอาคมไปจากทิศพองก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าตนเองจะปลอดภัยจากเสือหรือไม่ส่วนอาคมนั้นทิศพองให้ความมั่นใจได้ว่าหนางผีปอบนั่นจะไม่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยอีกแน่นอนก็คงเหลือเพียงแค่ต้องระวังตัวจากไอล้ลยพาดก่อนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแม้จะไม่เคยมีเสือเข้ามาอยู่ในป่าแถบนั้นแต่เมื่อเป็นพลานก็ไม่ควรที่จะไปกลัวสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าดูร้ายมากแค่ไหนก็เลยยังพากันเข้าไปล่าสัตว์อยู่ตามเดิมถึงช่วงที่ทิดพองต้องเข้าป่าล่าสัตว์เมื่อเดินเท้าเข้าไปถึงโปงที่แม้ช่วงหลังก็ยังไม่มีพลานกล้าเข้าไปที่ทิดพองตั้งใจจะเข้าไปที่นั่นก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนแหล่งชุมนุมของสัตว์ป่าที่เข้าไปกินโปงกันมากมายเมื่อทําการมัดห่างเสร็จสับก็นั่งดูบรรยากาศไปรอบๆโปงไม่ได้รีบร้อน ที่จะล่าสัตว์ป่าที่ตนเองต้องการเพราะต้องอยู่ยีกถึงรุ่งเช้าไม่เช่นนั้นสัตว์ป่าที่ล่าได้ก็คงจะเริ่มส่งกินเมื่อนำเอาออกไปจนต่อมาทิดผ่องก็ยิงเอากวางหนุ่มได้ตัวหนึ่งในช่วงสองยามเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดแสงจันทร์สาดส่องลงมาสว่างลงก่อนที่จะมีเมฆใหญ่ลอยมาบดบังจนเมืดมิดอีกครั้งจนถึงยามสามถึงได้พอมองเห็นได้บ้างเห็นร่างของกวางป่านั่นยังอยู่ที่เดิม จนฟ้าสางทิศผ่องกับปีนล,ลงจากนั่งห้างจะเข้าไปแบกเอากวางป่านั่นแต่ว่าร่างของกวางนั่นกับมีรอยถูกกัดกินเนื้อหนังและเครื่องไหนหายไปจนหมดดูจากร่องรอยด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานอกจากจะมีรอยคมเขี้ยวของเสือที่ฉีกเนื้อหนังมันก็น่าจะมีนางผีปอบมากินด้วยทิดผ่องเรีบตามรอยเท้าของนางผีปอบนั่นไปทันทีต้องจัดการกับนางผีปอบให้สิ้นซากซะก่อน แล้วค่อยไปจัดการกับไอไล้ลายนั่นออกจากจุดที่นั่งห่างไปเกือบสองกิโลก็เจอโพรงไม้ขนาดใหญ่ที่ล้มตายซากอยู่ในโพรงนั่นมันใหญ่พอที่จะให้เสือเข้าไปหมอบนอนได้ทั้งตัวแต่ว่าครั้งนี้ตั้งใจจะฆ่านางผีปอบนั่นก่อนจึงแอบย่องเข้าไปดูในโพรงไม้นั่นถึงได้เห็นนางผีปอบนอนขดตัวหลับปุ๋ยอยู่ในนั้นทิดพองส่องปืนยิงเข้าไปทันทีกระสุนพุ่งเจาะเข้าที่หัวของมันอย่างจัง ร่างนางผีปอบสะดุ้งเหือกสุดตัวก่อนที่จะลุกกระเสือกกระสนวิ่งออกมาล้มกิ่งขาดใจตายอยู่นอกโพรงต้นไม้นั่นเองร่างของมันก็ค่อยๆเหยียวย่นเน่าสลายไปทันทีจนเหลือแต่เศษเนื้อเน่าๆกับซากกระดูกกองลาบอยู่กับพื้นดินและเสียงปืนเมื่อคู่นั้นมันทําให้ไอ้ลายผาดก้อนที่นอนหมอบอยู่ใกล้ๆตกใจกระโจนพูดออกมาด้วย นางผีปอบที่น่าจะตามไอ้ลายนั่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้กินเหยื่อของมันหลังจากที่เสือกินอิ่มแล้วถึงได้เข้ามาเจอกับมันทั้งคู่ไม่ต้องเสียเวลาตามหาตามล่าเมื่อมันพุ่งกระโจนออกมาก็เลยถูกกระสุนปืนของทิดพองเข้าไปด้วยเมื่อสินเสียงปืนกระสุนกระพุ่งเข้าไปที่ลําคอของมันอย่างจังทำเอาไอ้ลายนั่นถึงกับร้องโอกกระโจนหนีไปทันทีแม้จะพลาดยิงหัวของมัน แต่ทิดพองก็ตัดสินใจที่จะตามไปฆ่ามันให้ได้รีบวิ่งตามไล่หลังไอ้หลายพาดก่อนนั่นไปติดๆแต่ก็พลัดหลงกับมันจนได้แต่รอยเลือดที่หยดเป็นทางนั่นมันคงหนีไปไหนไม่รอดแน่ทิดพองค่อยๆย่องขนาบข้างรอยเลือดของมันที่หยดไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่ทันรู้ตัวออกไปไม่ไกลก็เจอเข้ากับร่างของคนซึ่งเป็นหญิงนั่งหันหลังบนขอนไม้โผๆกำลังก้มๆเงยๆทำอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าหญิงนั่นมาจากไหนถึงได้มาอยู่กลางป่าลึกแบบนี้ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเพราะมีเสือออกมาเพ่นพ่านฆ่าคนตายทิด่องค่อยๆถือปืนย่องอ้อมเข้าไปดูว่านางเป็นใครกันแน่เมื่ออ้อมเข้าไปถึงด้านหน้าถึงได้เห็นว่าหญิงนางนั้นกำลังก้มลงใช้ลิ้นที่ยาวเกือบคืบเหลือไปที่ลำคอของตนเองที่เห็นว่ามีเลือดไหลซึมออกมาทิด่องจ้องมองดูอยู่ด้วยความน่าสนใจ ไม่ได้มีอาการตกใจหรือว่าแปลกใจอะไรเลยเมื่อหญิงนั่นได้ยินเสียงดังแกลกก็หันไปมองตามเสียงนั้นผมที่ยาวบดบางใบหน้าก็ได้สยายออกจนเห็นใบหน้าที่จ้องมองมาซึ่งก็เป็นใบหน้าเดียวกับใบหน้าของนางผีปอบที่ตายไปเมื่อหญิงนั่นเห็นทิดพองเตรียมจะยิงก็รีบกระโจนหนีไปทันทีเพราะคงจะรู้พิษสงกระสุนอาคมของทิดพองเขาแล้วและร่างของมันที่กระโจนออกไปนั่น ก็ได้เปลี่ยนเป็นเสือลายพาดก่อนอย่างที่ทิดพองคิดเอาไว้นั่นมันเป็นเสือสมิงเพราะว่ามันเคยกินคนเข้าไปแล้วมันคงจะคลุกคลีอยู่กับนางผีปอบจนจำใบหน้ากันได้เสียงปืนของทิดพองกระ,ะเบิดดังไล่หลังมันไปติดๆแต่ก็ไม่ถูกจึงรีบวิ่งตามหลังไปพร้อมกับยิงกระสุนสุ่มตามหลังมันไปด้วยอีกหลายนัดแม้จะมีพงหญ้าที่หนาทึบแต่สุดท้ายกระสุนปืนก็พุ่งเข้าที่กลางหลังของมันอย่างจัง จนร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นล้มลงไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้นเมื่อเห็นว่าทิดพองตามเข้าไปทันมันก็ลุกพลวดหันควับกลับมาพุ่งกระโจนเข้าใส่เพราะคิดว่าหากหนีกะคงจะไม่รอดถ้าสู้กะอาจจะฆ่าทิดพองได้มันก็จะได้รอดตายเมื่อพุ่งเข้าไปตะปบขย้ำเข้าที่ร่างของทิดพองจนหงายท้องลงไปก่อนที่มันจะสบับดกระชากเนื้อหนังของทิดพองสุดแรง แต่กลับไม่สามารถจะฉีกร่างของทิดพองได้นอกจากจะมีอาคมติดตัวอยู่แล้วทิดพองก็ยังมีมีดอาคมของกูบาอาจารย์ที่พกติดตัวอยู่นอกจากปืนคู่กายเป็นเรื่องปกติของผู้ที่ร่ำเรียนวิชาอาคมขลังเมื่อปืนกระเด็นออกจากมือทิดพองกระชักเอามีดอาคมที่เอวออกมาแทงสวนเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นทันทีมันถึงกับร้องคำรามลั่นดยความเจ็บปวด รีบผะถอยออกจากร่างของทิดผ่องอย่างรวดเร็วก่อนจะหันหัวเดินโซซัดโซเซหนีไปดือๆแต่จูจ่ๆร่างของมันก็นล้มตึงลงไปนอนคลานกับพื้นกลายเป็นร่างหญิงปอบนั่นคลานเข้าไปในพุ่มไม้ใกล้ๆตามสัญชาตญาณของสัตว์ไร้ยที่สิ้นลลยหวังเอาตัวรอดก่อนจะมีเสียงปืนระเบิดโตมขึ้นมานัดสุดท้ายร่างนางเสือสมิงก็ฟุบลงไปขาดใจตายอยู่กับพื้นหญ้า เพราะว่ากระสุนอาคมของทิดพองพุ่งเจาะเข้าที่กลางหัวของมันพอดีพอดีมันอ้าปากพัง,งาบผง,งาบอยู่ครู่หนึ่งก็ขาดใจตายสนิทร่างของมันถึงได้กลับกลายมาเป็นร่างของเสือลายพาดก่อนอีกครั้งทิดพองจึงได้เอามีดอาคมกรีดถลกเอาหนังของมันออกมาทั้งตัวทําการสะกดวิญญาณร้ายของมันไว้ด้วยอาคมม้วนมัดด้วยเครือไม้แขวนไว้ที่ปลายปืน เดินกลับออกจากป่าไปด้วยความสบายใจที่แม้ไม่ได้สัตว์ป่าไปกินแต่ได้หนังเสือไปขายคงได้ราคามากโขทิ้งซากของมันไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์อื่นสะบ้าง